ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบอย่างร้ายแรง ต่อเยาวชน สังคมและประเทศชาติ การแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน ต้องสร้างชุมชนสังคมที่เข้มแข็ง ให้ทุกคนมีความเข้าใจ และมีส่วนร่วมในการป้องกัน แก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยให้มีความเจริญและร่มเย็นเป็นสุข พระราชดำรัสรัชกาลที่ 10
เด็กทุกคนสมควรและจำเป็น ที่จะต้องได้รับการอบรมเลี้ยงดูอย่างถูกต้องเหมาะสม ให้มีความศรัทธามั่นคงในคุณความดีและมีปัญญา ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนปทุมวิทยากร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต1โรงเรียนปทุมวิทยากร ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2481 ก่อตั้งได้ 86 ปี บนพื้นที่ 33 ไร่ 2 งาน 90 ตารางวา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นก่อนประถมศึกษา จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีอาคารเรียน 8 หลัง อาคารประกอบ 6 หลัง ห้องเรียน 50 ห้อง และห้องปฏิบัติการ 22 ห้องการบริหารงานโรงเรียนปทุมวิทยากร บริหารงานงานหลัก 4 งาน และกำกับดูแลโดย นายวัดวงคำพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน และรองผู้อำนวยการโรงเรียน 4 คนคือ นางสาวจริยาพรบุญเฉลียว บริหารงานวิชาการ นายปัญจาจันทสิงห์ บริหารงานบริหารทั่วไป นางสาวมัทลีรัตน์สอนชัยพัชรภา บริหารงานบุคคล และนายณัฐวุฒินันทา บริหารงานงบประมาณ ครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 107 คน นักเรียนทั้งสิ้น 1,732 คน ผู้รับผิดชอบโครงการ นางกนิกาโสภาพันธ์ ประกอบด้วย 5 มาตรฐานคือ 1. มาตรฐานด้านการป้องกัน 2. มาตรฐานด้านการค้นหา 3. มาตรฐานด้านการรักษา 4. มาตรฐานด้านการเฝ้าระวัง และ 5 มาตรฐานด้านการบริหารจัดการ ได้ดำเนินการทั้ง 5 มาตรฐานดังต่อไปนี้ 1. มาตรฐานด้านการป้องกัน ดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว จากชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ทั้งหมด 34 ห้องเรียน ทุกชั้นเรียนมีประกาศเป็นห้องเรียนสีขาว และได้รับเกียรติบัตร มีกลุ่มเพื่อน และกลุ่มแกนนำ YC โดยแต่ละห้องเรียนมีแหล่งเรียนรู้ บอร์ดนิทรรศการ แผนผังห้องเรียนสีขาว โครงงานนักเรียน และกำกับดูแลด้วยกิจกรรมนักเรียนแกนนำ 4 ฝ่ายคือ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม มีการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดบุหรี่ ปลอดบุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ รวมทั้งมีกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด แอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท เช่น กิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตสร้างภูมิคุ้มกันภัยยาเสพติด กิจกรรมหลังเลิกเรียน กิจกรรมด้านศิลปะดนตรีกีฬา กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา และกิจกรรม To be Number One 2. มาตรฐานด้านการค้นหา ดำเนินการจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล SDQ การเยี่ยมบ้านนักเรียน และรายงานผลการปฏิบัติงาน มีแบบคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า จากนักเรียนทั้งหมด 1,732 คน คัดกรองทุกคนคิดเป็นร้อยละ 100 รวมทั้งดำเนินการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติด ทุกภาคเรียน ในระบบคาทัส นักเรียนทุกคนปลอดสารเสพติด 3. มาตรฐานด้านการรักษา ดำเนินการกำหนดนโยบายของสถานศึกษา ปีการศึกษา 2567 แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษา กำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน และสร้างเครือข่ายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น มีคลินิกเสมารักษ์ จิตบำบัดในสถานศึกษา มีการบันทึกให้คำปรึกษา และรายงานผลการดำเนินงานทั้งระบบชัดเจน 4. มาตรฐานด้านการเฝ้าระวัง ดำเนินการติดตั้งตู้เสมารักษ์ แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการการเฝ้าระวัง บันทึกการรับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข สรุปผลการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ การแจ้งเรื่องราวร้องทุกข์ และพฤติกรรมนักเรียน และกิจกรรมชุมนุมเสมารักษ์ สมาชิก 425 คน เพื่อดำเนินการกิจกรรมสร้างความตระหนักในพิษร้ายยาเสพติด กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก รวมทั้งรายงานผลการดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพ 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ ดำเนินการกำหนดยุทธศาสตร์ วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ กำหนดมาตรการการลงโทษ สร้างขวัญกำลังใจ ประกาศและคำสั่ง ตามมาตรการสร้างการรับรู้ สร้างภูมิคุ้มกัน สร้างพื้นที่ปลอดภัยในสถานศึกษา เสริมสร้างความเข้มแข็งในสถานศึกษา มีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย มีคลินิกหมอครอบครัวปทุมวิทยากร สถานีตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี ครูแด ค่ายทหาร และโรงเรียนเครือข่าย 6 โรงเรียนคือ โรงเรียนบ้านด้ำพล้า โรงเรียนอุบลวิทยาคม โรงเรียนทุ่งขุนน้อยหนองจานวิทยา โรงเรียนเขื่องในเจริญราษฎร์ โรงเรียนบ้านหนองบ่อ และโรงเรียนบ้านปลาดุก ยังมีการสร้างนวัตกรรม ผลงานที่เป็นเลิศคือ นวัตกรรมทำดีร่วมใจต้านภัยยาเสพติด ผลการดำเนินงาน 4 ข้อคือ 1. ให้นักเรียนรู้เท่าทัน มีทักษะในการป้องกันภัยยาเสพติด และอบายมุข 2. การปลูกฝังคุณธรรม 3. การป้องกันการแพร่ระบาด และ 4. มีกระบวนการที่เข้มแข็งต่อเนื่องและยั่งยืน ในการป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติด และอบายมุขในโรงเรียน ความภาคภูมิใจของสถานศึกษา รางวัลเชิดชูเกียรติเสมาปปส ระดับเงินดีเด่นปีการศึกษา 2558 รางวัลเชิดชูเกียรติเสมาปปส ระดับทองดีเด่น ปีการศึกษา 2559 รางวัลเชิดชูเกียรติเสมาปปส ระดับเพชรดีเด่น ปีการศึกษา 2560 รางวัลรักษามาตรฐานระดับเพชรดีเด่นปีที่ 1 ปีการศึกษา 2565 รางวัลรักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ